สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะหมามาต้อยอยู่บ้านก็เลยจะทำน้ำซอสเนาะซอสผัดไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำได้นะคะโดยไม่ต้องไปซื้อซอสผัดไทยนะคะ เครื่องปรุงก็มีไม่ไม่มากนะคะ สามอย่างสี่อย่างหลักๆที่ใส่ก็คือจะมีนะคะ น้ำน้ำตาลปี๊บใครไม่มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะอันที่สองก็คือน้ำปลานะบ้านใครก็มีน้ำปลาเนาะนะคะก็น้ำปลานะอันที่สามก็คือน้ำมะขามเปียกนะใครมีมะขามแบบเป็นก้อนๆก็มาคั้นเอาน้ำก่อนน้ำล้างก่อนนะคะใครชอบเปรี้ยวมากก็ไม่ต้องล้างก็ได้เปรี้ยวน้อยก็ล้างเอาน้ำออกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่เนาะแต่มาม่าต้อยเนี่ยจะใช้แบบน้ำมะขามแบบสำเร็จเนาะนะคะแบบสำเร็จเลยนะคะ น้ำปลานะทุกอย่างมาม่าต้อยจะใช้ส่วนหนึ่งส่วนนะก็คือขนาดเท่ากันทั้งหมดนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็เอาน้ำตาลทรายแดงได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะนะคะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะอันนี้น้ำปลานะคะแล้วก็อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวใช้ได้เลยนะอันนี้นะคะของมาม่าต้อยก็ใช้สองก้อนสองก้อนมาซอยนะคะน้ำตาลปี๊บสองก้อนเนี่ยนะคะก็คือมาซอยก็จะได้เต็มจานนี้เลยนะคะสองก้อนนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะนะคะเป็นส่วนนะคะขนาดเท่ากันแต่ถ้าใครที่จะชอบนอกเหนือจากนี้นะคะชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเยอะหน่อยก็ได้ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาเยอะหน่อยนะชอบหวานก็ใส่น้ำตาลปี๊บเยอะหน่อยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวใช้ได้หมดเลยนะอันนี้จะเป็นอ่าน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกนั่นเองนะคะนี่นะคะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกนั่นเองนะอันนี้ก็น้ำปลานะคะอันนี้น้ำมะขามมาม่าต้อยจะใช้แบบสำเร็จเลยนะคะเพราะว่าเราไม่มีมะขามแบบนั้นเนาะก็จะใช้แค่สามอย่างนะไออย่างที่สี่ก็คืออ่ากระเทียมเอ้ยหอมแดงเนาะหอมแดงเจียวนะคะอันนี้เริ่มต้นก็มาม่าต้อยจะมาเจียวหอมแดงก่อนหอมแดงก็หนึ่งส่วนเหมือนกันนะคะก็จะมาอ่าเคี่ยวนะหอมแดงสามอย่างนะคะสี่อย่างรวมทั้งกระเทียมเอ้ยหอมแดงเจียวนะพูดผิดอยู่ตลอดเลยนะคะส่วนที่สี่ก็คือหอมแดงเจียวนั่นเองนะคะทีนี้เราก็มาตั้งไฟเพื่อเคี่ยวหอมแดงนะคะเคี่ยวเพื่อว่าให้มันแบบ อ่าประมาณยังไงดี เคี่ยวเพื่อแบบพอมันอันนี้ได้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดไฟอยู่นะคะเปิดไฟอยู่นะคะ เคี่ยวแบบพอว่ามันจะแดงๆนะคะแค่นั้นเองนะให้น้ำมันร้อนนะคะน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวกลิ่นมันไอหอมเจียวกลิ่นมันก็จะแรงๆนิดๆนะคะนะคะ มาต้อยไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะคะไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ เดี๋ยวรอมันร้อนสักแป๊บนึงเนาะนะคะ นี่นะคะก็เริ่มเสียงเดือดก็มา ฝึบแล้วนะคะ สูตรง่ายๆทำง่ายๆนะคะจริงๆหมาต้อยเดี๋ยวจะทำผัดไทยด้วยแหละนะคะหมาต้อยมีแช่เส้นผัดไทยนะคะผัดไทยเส้นจันทร์นะคะแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ นาที สิบห้า นาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะแจกสูตรนะคะเดี๋ยวจะแจกสูตรทำน้ำซอสเนาะนะคะน้ำซอสผัดไทยก่อนตอนนี้นะคะมันก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดฟึบฟึบฟึบแล้วไม่เห็นมองไม่เห็นกระทะนะคะ ก็อัดคลิปคนเดียวทำอะไรคนเดียวก็ประมาณนี้นะคะจะลกไปหน่อยนะคะด้านหลังดูดินะคะมีครกมีอุปกรณ์อะไรหมดนะคะตอนนี้รอให้มันเดือดนะคะ นี่นะคะ อ้อยนะคะเห็นชัดไหมเนาะนะคะ ก็เคี่ยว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 ไปต้องมาใกล้ๆหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนาะนะคะเพื่อนๆขานะเสียงก็จะประมาณนี้นะคะให้มันร้อนๆนะร้อนแล้วเราก็ จะจัดการเอาอันนี้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ น้ำตาลติดมานะคะ ร้อนหรือยังร้อนหรือยังนะคะ ร้อนๆนะคะ สูตรนี้ใครจะทำก็ได้นะคะแต่กินเดี๋ยวมาม่าต้อยก็ต้องเปิดหน้าต่างนะเพราะว่ากลิ่นของน้ำปลามันจะแรงมากนะฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่ไม่กินน้ำปลากันนะนะคะกลิ่นมันแรงนะหมาม่าต้อยก็ไม่ชอบกินนะแต่ว่าการทำน้ำซอสผัดไทยผัดไทยเนี่ยมันต้องมีสามรสไงนะเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มก็ต้องใส่น้ำปลานะคะใส่เกลือแทนไม่ได้นะต้องเป็นน้ำปลาอย่างเดียวนะจะเปิดหน้าต่างก็อย่าให้กลิ่นมันออกไม่อยากให้กลิ่นอยู่ในบ้านนะแต่ก็ลมพัดแรงเสียงดังมากเลยนะคะฝนกำลังจะตกนั่นเองนะคะตอนนี้ร้อนแล้วนะคะมาต้อยก็เอา หอมแดงนะคะหอมแดงเข้าไปนะคะเราจะเคี่ยวหอมแดงให้เป็นสีน้ำตาลนะน้ำตาล เพื่อว่าจะเอาใส่ในน้ำซอสนั่นเองนะคะ น้ำซอสเนี่ยเราสามารถทำเก็บไว้นะคะทำเก็บไว้ ทานนะคะไม่ใช่ครั้งเดียวทำซอสต่อครั้งนะคะเราสามารถเคี่ยวนะคะเสร็จแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะคะเก็บไว้ตู้เย็นจะทำผัดไทยเมื่อไหร่ก็ เอามาทำได้นะคะ พอดีว่าเมื่อวานหมอมาต้อยซื้อกุ้งมานะคะก็เลยว่าจะทำอ่าอันนี้กุ้งนะคะว่าจะทำผัดไทยกุ้งนะกุ้งไม่สดหรอกนะคะเป็นกุ้งแช่แข็งนี่แหละนะคะ แช่ก็ไม่แข็งอันนี้ก็ตอนนี้กลิ่นก็จะออกนะทุกอย่างนะคะ ปกติแล้วเขาจะใช้หนึ่งต่อหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามนะคะแล้วก็หอมหอมรอเอ้ยหอมเนาะหอมหัวใหญ่นะคะไม่ใช่หอมหัวใหญ่สิหอมแดงนี่แหละนะหมอมาต้อยก็มีหอมหัวแดงแล้วก็หอมของแขกด้วยนะหอมแขกนี่เขาจะแดงดีนะคะสีสดดีนะคะ ก็มาใส่นะคะ นี่นะคะอันนี้เราเจียวเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะเก็บไว้ก่อนมันก็จะเป็นน้ำมันนิดๆนะคะไม่ได้มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ เคี่ยวไปนะคะถ้ามันใกล้จะแดงแล้วเราจะอ่อนไฟนะคะตอนนี้ก็เร่งไฟนะคะ เลขสามเต็มที่นะคะ ตอนนี้หมอมาต้อยก็จะเตรียมอันนี้นะสำหรับการเคี่ยวเนาะนะคะ เคี่ยวน้ำซอสอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เราไว้ใช้เจียวนะคะ เจียวให้มันเป็นแบบ ไม่ใช่สีดำนะเอาสีน้ำตาลก็พอนะคะ ถ้าเราเคี่ยวนานๆไปมันก็จะเป็นสี สีดำสีดำก็จะขมไม่อร่อยนะคะ อันนี้มันเริ่มนิ่มแล้วนะคะจากแข็งๆก็จะเริ่มนิ่มนะคะ นะคะสูตรนี้เอาไปทำได้นะคะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สงวนนะคะไม่สงวนแต่ก่อนหนูว่าต้อยก็เคยซื้อนะคะซอสผัดไทยซื้อเอานะคะแต่ว่ารสชาติเขาหวานหนูมาต้อยไม่ชอบหวานไงนะคะ จริงๆหนูมาต้อยเป็นคนไม่กินหวานไม่กินเค็มนะคะเปรี้ยวนี่กินได้นะแต่ว่าการทำน้ำซอสเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีทั้งสามรสนะคะถ้าใครชอบอันไหนมากกว่ากันก็ใส่ตัวนั้นเข้าไปก็แล้วกันประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเสียกระตังไปซื้อน้ำซอสนะคะบางครั้งซื้อมาแล้วไม่ถูกใจนะบางคนซื้อมาโอ้นะ ไม่ถูกใจมันสู้เราทำเองไม่ได้แล้วเราสามารถถ้ามีขวดโหลนะบ้านใครมีขวดมีอะไรนะสามารถเก็บเอาไว้นะคะล้างเก็บเอาไว้นะคะไว้ทำนานๆได้เลยนะคะทำนานๆนะต้อยเนี่ยขวดโหลนะน่าจะอยู่ในตู้นะคะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะคะ เพราะปกติเราก็ไม่ใส่เยอะอยู่แล้วนะคะเราก็จะเก็บไว้นะคะ ตอนนี้เสียงคาร่าเริ่มไอมาแล้วได้กลิ่นกระเทียมไม่ได้กลิ่นหอมคาร่าไอมาแล้วนะคะคาร่าเนี่ย นั่งวาดรูปอยู่นะคะ นะคะนั่งวาดรูปอยู่ในบ้านคาร่าตอนนี้วาดรูปเก่งแล้วนะคะวาดรูปป๊าป๊าหมานั่งเก้าอี้ด้วยนะป๊าป๊าหมาคาร่านั่งเก้าอี้ด้วยนะคะไอมาแล้วนะเดี๋ยวจำเป็นที่จะต้องเปิดประตูแล้วนะคะเปิดประตูเอ้ยเปิดหน้าต่างแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะนิ่มอีกสักแป๊บนึงเราก็จะพอนะคะ ต้อยต้องเปิดแล้วนะเนี่ยนะคะ อืมนะ ก็นิ่มๆนะคะ ถ้าเราเราเคี่ยวนานเกินไปมันก็จะขมนะคะไม่อร่อยนะคะ เราพอนิ่มๆให้มันแบบว่า ใส่อันนี้ได้นะคะ ใส่ผัดไทยนะไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆขา น้ำน้ำซอสผัด น้ำซอสผัดไทยทำเองนะคะฝีมือหม่ามาต้อยนี่แหละนะคะใช้เวลาในการทำนานนิดนึงนะคะนะช่วงนี้นานนิดนึง อ่านะคะ สีมันก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะพอละนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวมากกว่านี้มันก็จะดำนะคะ เวลาเรากินน้ำซอสผักผัดไทยเนี่ยนะคะเวลาเรากินผัดไทยมันก็จะเราก็จะได้กลิ่นนะกลิ่นหอมนิดๆนะอร่อยอร่อยนะ ถ้ามัน ดำไปหรืออะไรไปเนี่ย มันก็จะขมไงคะเพื่อนๆขานะคะอันนี้ก็ประมาณนิ่มๆประมาณนี้นะคะ อืมอืมนะคะ โอเคนะคะถึงนี่นะคะ ก็เป็นการพอนะคะขั้นตอนต่อมานะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำน้ำซอสกันนะคะ อันนี้ อ่านะคะเสร็จเป็นขั้นๆไปเนาะนะคะ พอนะคะ นี่นะคะขั้นตอนต่อมานะคะเราก็นะคะจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ อ่าตอนนี้พักไปแล้วตรงนี้นะคะ พักแล้วนะคะก็จะเริ่มละนี่เห็นปะ เพราะว่ากระทะมันยังร้อนอยู่นะคะมันก็จะเริ่มดำนะคะต่อไปตรงนี้ร้อนปุ๊บนะสิ่งที่อาจจะใส่เป็นสิ่งแรกนะคะ อันนี้หม่ามาต้อยก็จะเตรียม เครื่องผัดไทยด้วยแหละนะคะถั่วงอกก็ประมาณนี้นะคะหัวตุน ผัดไทยไว้นะคะ นะคะอ่าร้อนแล้วปุ๊บนะคะ อ่าปกติเขาต้องใส่น้ำปลา กับน้ำตาลก่อนสำหรับเคี่ยวเนาะนะคะแล้วน้ำมะขามใส่ทีหลังเนาะก็ใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปนะคะ นี่น้ำปลาก็เดือดปุ๊บเลยเพราะว่ามันเดือดนะคะ แล้วก็ มาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนชอบนะอันนี้คือน้ำตาลเพียงแค่สองก้อนเท่านั้นเองนะคะพอมาซอยมาหั่นแล้วมันได้เยอะนะบางคนเขาก็ไม่อันนี้นะ บางคนเขาก็ไม่ซอยไม่หั่นนะใส่เป็นก้อนเลยแต่มาต้อยว่ามันละลายช้านะคะ นะคะ ใส่น้ำปลาเข้าไปเสร็จลืมถ่ายตอนใส่น้ำปลานะคะเพื่อนๆค่ะ นะแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะน้ำตาลแล้วก็เคี่ยวนะเคี่ยวนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ โอ้ยจะแจกสูตรการทำซอสผัดไทยทั้งทีนะเพื่อนๆกล้องก็ไม่หันมาเดี๋ยวขออนุญาตนะไปเปิดประตูหน้าต่างนะเปิดหน้าต่างนะกลิ่นฉุนแรงมากนะคะ ตอนนี้นะคะข้างนอกนะคะฝนก็ตกนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ นี่นะคะเราใส่เข้าไป แล้วเราก็เจียวนะคะทำไปนะคะเขาเรียกว่าอะไรเคี่ยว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 เนาะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ กับน้ำปลาให้มันละลายกลิ่นก็จะออกค่ะกลิ่นอย่างแรงเลยนะคะตอนนี้ อย่างแรงเลย อ่ามาดู เดี๋ยวก่อนมาต้อยต้องหันกล้องนะคะเดี๋ยวมาต้อยต้องหันกล้องก่อนนะคะกินกินแรงมากเลยนะคะกินน้ำปลานะคะเดี๋ยวขอหันกล้องไปทาง การทำก่อนเนาะนะคะ ตอนนี้กำลังเดือดนะคะพอเดือดแล้วเราก็ลดความร้อนของไฟลงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะคะ นี่นะคะเป็นการเคี่ยวน้ำปลากับน้ำตาลนะคะน้ำปลากับน้ำตาลกินก็แบบฉุนมากๆเลยนะคะ นะคะถ้าเราอยากทำเยอะๆนะเก็บไว้ใส่ตู้เย็นก็ได้นะคะตอนนี้หม่ามาต้อยปรับไฟมาที่อ่อนสุดมันก็ยังร้อนอยู่เพราะว่าตอนนั้นเราเร่งร้อนสุดไงนะคะ นะมันก็เคี่ยวค่ะ เคี่ยวหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเคี่ยวสักพักหนึ่งไม่ต้องนานหรอกนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเข้าไปนะคะขั้นตอนสุดท้าย นะมันก็จะ อาจะได้เปรี้ยวนะคะ จะได้หวานแล้วก็ได้เค็มนะคะ จริงๆหม่ามาต้อยจะเน้นเปรี้ยวมากกว่านะคะเดี๋ยวหม่ามาต้อยขอเพิ่มเนาะนะคะ ขอเพิ่มอีกนิดนึง ในน้ำมะขามนะคะ อันนี้น้ำมะขามมันไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเป็นน้ำมะขามสำเร็จเนาะแต่ถ้าใครที่เป็นมะขามเลยนี่ก็จะเปรี้ยวมากๆนะคะ เราก็จะเคี่ยวมันก็ได้สีแบบนี้แต่เวลาเราซื้อเนี่ยนะคะน้ำซอสมันก็จะเป็นสีแดงมากๆเลยนะคะ สีแดงแต่ถ้าเราทำเองก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเราก็เคี่ยวให้มันเป็นหนืดๆเนาะนะคะ เดี๋ยวชิมดูว่าเราชอบรสชาติไหนนะคะ ง่ายๆเองนะคะสูตรนะคะ ดูดินะคะตอนนี้ไฟอ่อนสุดแล้วนะคะ ง่ายๆสูตรของน้ำซอสผัดไทยนะคะ ต้องการเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเยอะๆน้ำปลาน้อยๆนะคะ อันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะมีหอมหัวแดงนะหอมแดงติดไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ใช้ไฟอ่อนสุดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะต้องอ่อนลงมาอีกนะคะ อย่าให้มันไหม้นะคะ ได้สักพักหนึ่งเราก็เอากระเทียมที่เราเจียวใส่นะคะ เดือดใหญ่เลยนะคะเดือดใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวกินนะกินของน้ำซอสมันตลบอบอวนเนี่ยมาต้อยขอชิมก่อนดินะคะ ว่ารสชาตินะคะ แค่แตะๆก็พอแล้วนะ กินน้ำปลานี่แรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะดูดิ อืมนะคะเปรี้ยวก็ออกนะคะ นะคะ รสชาตินี่ได้เลยเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาจะได้กินนะคะ มะขามมะขามเนี่ยนะมะขามนี่ก็เปรี้ยวใช้ได้อยู่นะคะ มาต้อยเนี่ยนะคะเค็มไม่เท่าไหร่นะไม่เค็มนะ นะคะถ้าเราทำอยู่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะคะรสชาติมันไม่โอเคเราต้องการเปรี้ยวต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มได้นะ เพิ่มว่าจะเอาอะไรตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นะคะพอละมามาตอยคิดว่ารสชาติใช้ได้นะคะ ได้ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะเค็มนิดหน่อยเนาะนะคะ พอเราเห็นว่ามันเคี่ยวๆตืดๆแล้วไฟอ่อนแล้วนะนะคะไฟอ่อนแล้วนะคะ เราเดี๋ยวเราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ หอมนะคะหอมแดงที่เราเจียวนะคะแล้วก็ใส่หอมแดงที่เราเจียวเข้าไปนะคะ อืมนะคะดูหอมแดงนะคะ อืมนะคะ ใส่เข้าไปก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวก็เป็นอันเสร็จนะคะน้ำซอสผัดไทยนะคะ จริงๆต้องเก็บใส่ขวดโหลเดี๋ยวมาต้อยไปหาขวดโหลก่อนนะนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะมันเป็นการเพิ่มรสชาตินะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ซอสผัดไทย จริงๆมันไม่สะดวกที่จะตักเลยนะเนี่ยนะคะ ไม่สะดวกที่จะตักเกะกะไปหมดเลยเนาะนะคะเพื่อนๆค่ะทำคนเดียวนะนะคะมือเดียวเนี่ยนะคะ ไปทำได้นะเพื่อนๆค่ะไม่ต้องซื้อเลยนะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาทำแต่สามารถเก็บไว้ทำได้หลายครั้งนะคะเก็บไว้ทำเนี่ยตกมั่งอะไรมั่งละนะคะทำคนเดียวมือไม่ค่อยว่างนะ นี่นะคะทีนี้หมาต้อยก็ปิดไฟได้เลยเป็นอันเสร็จนะคะใช้เวลาไม่นานถ้าเราทำอะไรเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันข้นๆนะคะเราก็ เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งนะคะโอ้ควันตลบอบอวนเลยนะกลิ่นแรงมากเลยนะคะน้ำซอสผัดไทยนะกลิ่นน้ำปลานะคะ เพื่อนเพื่อนบ้านจามแล้วนะคะเพื่อนบ้านจามแล้วนะคะโดนร้องเรียนเป็นอาจินนะ <laughs> กินอาหารนะโดนร้องเรียนเป็นอาจินนะถ้าใครต้องการที่แบบ เคี่ยวข้นกว่านี้ก็ทำได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกเนาะนะคะนี่นะคะ จะเอาเคี่ยวข้นเข้มข้นขนาดไหนนะเพราะตอนนี้เราตั้งในหม้อร้อนๆนะเดี๋ยวเราไปทำไปทำมาเนี่ยนะคะ มันก็จะข้นเองนะคะประมาณนี้นะคะ นี่นะน้ำซอสผัดไทยเนาะเราต้องใช้ช้อนแล้วนะคะให้เพื่อนๆดูว่ามันก็จะได้กลิ่นของหอมเนาะ หอมแดงนะคะเจียวเข้าไปนะคะ จริงๆใส่หอมแดงเยอะๆก็ดีสีสันก็จะน่ากินแต่เวลาเราซื้อของเขาเนี่ยนะคะ มันก็เป็นสีแดงๆเลยละน้ำเขาอาจผสมสีอะไรก็ได้เราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเราทำเองเนี่ยนะคะ นี่นะคะสูตรน้ำซอสผัดไทยนะคะฝีมือหม่าม้าต้อยเองนะคะรสชาติใช้ได้ค่ะนะคะ หวานเปรี้ยวนะคะเค็มนะคะ นี่นะคะมันก็ยังร้อนอยู่ขนาดปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆขานะคะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะหาขวดโหลมาใส่นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ น้ำซอสผัดไทยฝีมือมาม่าต้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไว้เนาะนะ ใส่ขวดโหลแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะเผอิญว่าขวดโหลของมาม่าต้อยเนี่ยนะคะ มันเป็นขวดโหลใหญ่ไงนะคะ ก็ทำ อะไรนะซอสผัดไทยไม่เยอะเนาะเราก็ตักใส่ขวดโหลเนาะมาต้อยก็ไม่รู้ว่าจะตักได้เลอะขนาดไหนนะเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เชียเซียนเนาะไม่ได้เซียนทางด้านนี้นะเดี๋ยวอาจจะไม่ลงไม่ลงขวดโหลก็ได้นะคะ ก็ตักใส่ขวดโหลไว้นะคะ สามารถกินได้นานเลยนะคะจะทำผัดไทยเมื่อไหร่นะคะก็ตักเอามาใส่นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยค่ะนะคะ ใครต้องการเคี่ยวๆแบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำซอสแบบข้นๆก็สามารถเคี่ยวต่อให้มันข้นได้นะแต่ว่าหมอต้อยชอบประมาณนี้นะอันนี้หนึ่งต่อหนึ่งเนาะนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะใครชอบยังไงก็จัดการไปอย่างนั้นนะ เอาถูกปากของเรามากกว่าถูกปากคนอื่นก็แล้วกันนะคะนี่นะคะน้ำซอสนะคะ ซอสผัดไทยนะคะซอสผัดไทยนะคะ ฝีมือหม่าม้าต้อยนะคะเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานๆนะจะกินเมื่อไหร่ก็เอามาตักนะคะทำผัดไทยกันนะคะ โอเคได้น้ำซอสผัดไทยตอนนี้ก็อุ่นๆอยู่เนาะนะคะ อุ่นๆอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นะจะโชว์โลโก้เขาไม่ได้นะจะโชว์โลโก้เขาก็ไม่ได้นะคะ อ้าว มาต้อยจะหันมานะคะ มามาต้อยมั่งนะคะ อืมอ่าอย่างนี้ละกันนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำซอสผัดไทยนะคะฝีมือหม่าม้าต้อยนั่นเองน้ำซอสทำเองนะคะง่ายๆทำที่บ้านนะส่วนประกอบไม่เยอะนะคะก็ น้ำปลานะคะน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามแล้วก็หอมแดงเจียวนั่นเองนะคะง่ายๆนะคะทำกันนะคะสบายๆไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองตังค์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและหม่าม้าต้อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>